<laughs> โอ้ย เนาะ <laughs> ว้า เอ้า <laughs> ว้า เปื่อยเลย เปื่อยมาเลย อ่า นะคะ เดี๋ยวรอ รอทำหัวใหม่นะคะ รอทำหัวใหม่ นะคะ อ่า กี่เกียร์เนี่ย สี่เกียร์นะคะ สี่เกียร์ โอ้ นั่น แล้วช่วงล่าง อ่า คัสซีสวย เออ นะคะ คัสซีสวยเลย นะคะ เกียร์ นะ พวงมาลัย เดี๋ยวรอขึ้นหัวนะคะ รอขึ้นหัว รอขึ้นหัวใหม่แล้วก็ อ่า ทำหัวนะคะ ทำหัวทรงแบบนี้เลย แต่ครอบหน่อย สวยๆหน่อยนะคะ <laughs> อะไร รองเท้าใส่คนละข้าง เอา ไป ระวังไอ้ ไอ้นั้นแทงหัวนะ ว้า ระวังลื่น <laughs> สู้ชีวิตในการรีวิวมากนะคะ <laughs> อ่า ดู ดู หลังคาก็จะร่วงไม่ร่วง <laughs> มา นั่นน่ะ ป้า โอ้ แน่ เดี๋ยวรอใส่พื้นนะคะ รอทำพื้นทำ อ่า หัวนะคะ แม่ ถ่ายน้ำมันเกียร์นะคะ น่ะ ไปแล้วนะคะ <laughs> สู้ชีวิตมากในการรีวิว